สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบางกอกโกนะคะพบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวเลข 4 นะคะประจำเดือนธันวาคมค่ะด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะชาวเลข 4 ก็คือคนเกิดวันที่ 4 13 22 และ 31 ค่ะอันนี้เราเรียก personal number นะคะซึ่งเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะมีทั้ง personal number มีทั้ง soul number และก็มีรหัสชีวิตด้วยค่ะอยากรู้ว่ามันคำนวณกันอย่างไรเนี่ยนะคะไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะเราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลข2หลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ ดวงชาวเลข4เนี่ยนะคะคือคนเกิดวันที่4 13 22และ31เนี่ยในเดือนธันวาคมนี้ต้องถือว่าเป็นเลขขัดแย้งกันดังนั้นพอมันเป็นเลขขัดแย้งเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้ดวงของเราหวังอะไรเอาไว้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อย่างที่หวังเท่าไหร่นะคะไม่ได้อย่างใจเพราะว่ามันมีขัดแย้งดังนั้นค่ะเก็บเนื้อเก็บตัวดีๆก่อนไม่ต้องหวังอะไร แล้วก็หลอกดวงด้วยเพราะว่าเราต้องคิดเลยว่าเราไม่ได้หวังแต่เราทำเต็มที่แล้วนะคะได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำอยู่จะดีค่ะจะเหมาะมากเลยทีเดียวชาวเลข4เนี่ยเหมาะกับการทำงานประจำนั่งโต๊ะอยู่แล้วนะคะเช้าตอกบัตรเย็นกลับบ้านไม่ว่าจะทำในองค์กรไหนก็ตามยังมั่นคงดีไม่มีใครกล้าเลื่อยขาเก้าอี้คุณแน่นอนค่ะแต่จะมีความวุ่นวายอยู่ในที่ทำงานบ้างก็เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ คนอื่นๆอาจจะไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการจะทำงานแต่คุณเองอะค่ะยังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานให้มันเสร็จเต็มที่ตามกำหนดอะไรอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำเองอย่าไปหวังคนอื่นเพราะว่าคนอื่นอาจจะทำให้คุณเสียงานอาจจะทำให้มันล่าช้าหรือว่ากลายเป็นว่าพอมอบหมายคนอื่นทำงานด้วยกลายเป็นจะต้องเอามาแก้ไขอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะส่วนคนที่ยังเรียนอยู่นะในช่วงนี้เนี่ยดวงการเรียนก็ยังดีแนะนำว่าให้ขยันขันแข็งมากขึ้น จะสอบจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอบแข่งขันเนี่ยมันมีโอกาสจะได้นะคะและใครที่ทำงานส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานอิสระเนี่ยนะคะมันก็กระท่อนกระแท่นหน่อยนะในเดือนนี้เพียงแต่ว่ามันอยู่ไม่นานค่ะมันอยู่แค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นเอง สิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับขยายใดๆอย่าเพิ่งลุกขึ้นมาลงทุนอะไรใหม่ๆเด็ดขาดเลยนะคะเงียบๆนิ่งๆเอาไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาวเลข4เนี่ยมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเรียกได้ว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายได้แต่ก็จะมีดวงที่จะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันนะคะจะมีรายได้จากสิ่งที่คุณทำทิ้งเอาไว้นานแล้วรายได้จากบ้านที่ดินอสังหาสิ่งที่คุณให้เช่าหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นงานที่คุณทำสำเร็จเอาไว้แล้วอะค่ะแล้วมันจะได้เงินแต่ถ้าเป็นเงินใหม่ๆหรือว่าการซื้อมาขายไปอะไรเหล่านี้นะคะได้แค่เข้ามือขวาออกมือซ้ายเท่านั้นค่ะและในเดือนนี้ก็ยังไม่มีดวงการเงินเหลือเก็บนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องลงทุนเพิ่มไม่ต้องเอาเงินไปทำธุรกิจใหม่ๆเพราะว่าเงินเดี๋ยวจะชักหน้าไม่ถึงหลังมันจมลงไปนานแล้วมันแป๊กด้วยนะคะเก็บเงินเก็บทองให้ดีๆมีหนี้ก็ต้องใช้แต่คุณมีดวงว่าได้ใช้หนี้อย่างแบบหืดขึ้นคอทีเดียวแต่สำเร็จนะคะเอาละค่ะในเรื่องของความรัก ความรักของชาวเลข4เป็นความรักที่ค่อนข้างวุ่นวายเช่นเดียวกันนะคะใครที่มีครอบครัวเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าคนในครอบครัวก็อาจจะวุ่นวายแล้วก็ส่งผลให้คุณรู้สึกว่าอะไรกันมันไม่สงบเลยเนี่ยนะคะอยู่ห่างๆกันบ้างอยู่ห่างๆกับคู่ครองคนรักซะบ้างนะคะ3วันอยู่4วันไปไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านเดียวกันทุกวันจะได้ไม่มีปัญหานะคะส่วนคนที่เป็นแฟนกันหรือว่าเพิ่งจะคบหาดูใจกันมาไม่นานนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะได้รับการเรียกร้องจากอีกฝ่ายเช่นอยากให้คุณเดินทางด้วยอยากแพลนการท่องเที่ยวด้วยกันและคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากเดินทางอ่ะไม่อยากไปอยากอยู่นิ่งๆอ่ะอยากใช้ชีวิตแบบ ถ้าจะมีช่วงวันหยุดขอพักผ่อนได้ไหมขอไม่เดินทางมันก็เลยทำให้ความต้องการไม่ตรงกันนะคะยังไงก็ตามพบกันครึ่งทางจะดีที่สุดเลยนะคะคนโสด ยังไม่จำเป็นต้องคิดจะมีแฟนนะในช่วงนี้อาจจะมีคนมาทำแบบกระลิ้มกระเหลี่ยกับคุณเหมือนหมาหยอกไก่อะค่ะแต่เขาก็ไม่เอาจริงและดวงคุณก็ไม่ควรที่จะเริ่มต้นรักกับใครยังไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสานสัมพันธ์ใดๆเลยค่ะมองข้ามไปได้เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ดวงความรักก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นหน่อยนะดวงไม่มั่นคงแต่ยังไงก็ตามจิตใจอารมณ์ของคุณยังมั่นคงดีอยู่นั่นเองค่ะดวงเรื่องของสุขภาพของชาวเลข4เนี่ยนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมแปลว่าถ้าคุณเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ก็ยังจำเป็นจะต้องกินยาควบคุมเหมือนเดิมเลยนะคะ และถ้าไม่ได้เจ็บป่วยอะไรอื่นๆก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันก็คือไม่มีการเจ็บป่วยใดๆเพิ่มเติมไม่มีเรื่องป่วยหนักนะคะถ้าจะมีก็เป็นแค่ ลมฟ้าอากาศอย่างเช่นเป็นหวัด หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศนั่นเองค่ะไม่ได้มีเรื่องอะไรใหญ่โตนะคะแต่ต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวจะเจ็บป่วยค่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเหล่านี้ถ้าเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยนะคะยิ่งอายุมากเยอะๆเนี่ยก็ระวังดูแลท่านเหล่านั้นให้ดีๆอาจจะเจ็บป่วยได้เท่านั้นเองนะคะมาถึงดวงโชคลาภโชคลาภของชาวเลข4เป็นโชคลาภแบบหนักแน่นนะเพราะว่ามีโอกาสได้ลาภเป็นผืนๆเช่นอยากซื้อที่ดินอยากขายที่ดินนะคะก็มีโอกาสได้ทั้งสองอย่างเลยทีเดียวหรือว่ามีบ้านจะให้เขาเช่าก็จะมีคนมาเช่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะและถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีโอกาสได้พอประมาณเช่นเดียวกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถึงจะดวงขัดแย้งแต่ดวงโชคลาภถือว่าดีอยู่นะแนะนำว่าเวลาได้เงินมาแล้วก็เอาไปทำบุญนะคะทำบุญถวายสังฆทานและก็ช่วยเหลือผู้คนและรวมไปถึงว่าสมทบทุนในการสร้างถาวรวัตถุเช่นเขาจะสร้างโรงเรียนสร้างวัดสร้างศาลาการประเรียนอะไรต่างๆก็เอาเงินไปสมทบด้วยการเงินของคุณก็จะยิ่งได้หนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นโชคลาภก็จะดีตามมามากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำหน่อยว่าให้สวมใส่หินอย่างเช่น Super Seven นะคะสำหรับชาวเลข4เนี่ยจะเสริมดวงดีมากเลยทีเดียวค่ะนะคะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภของคุณรวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะติดตามอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วถ้าสนใจดวงชะตาของตัวเลขอื่นๆอาจารย์ก็ทำไว้หมดแล้วเช่นเดียวกันไปกดฟังดูได้เลยค่ะ